เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับเราก็มาถึงคำถามตรวจสอบตนเองหน้าที่ 111 กันแล้วนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับเขาให้เราเขียนบรรยายวาดภาพ หรือเขียนผังมโนทัศน์เกี่ยว กับสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้นะครับผมก็คือเกี่ยวกับระบบ การสืบพันธุ์นั่นเองครับ ระบบสืบพันธุ์นั่นเอง ซึ่งพี่ก็ได้เขียนทั้งหมดไว้ให้แล้วนะครับ พี่จะอธิบายทุกอย่างที่พี่เขียนเอาไว้ แล้วน้องๆก็สามารถที่จะพอสแล้วก็จดตามที่พี่เขียน หรือว่าวาดรูปตามที่พี่เขียน หรือทำทุกอย่างตามที่พี่เขียนได้เลยนะครับ โดยก่อนอื่นก็แนะนำว่าให้ฟังจนเข้าใจก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่พี่เขียนเนี่ยคืออะไร แล้วจากนั้นก็ทำการพอสแล้วก็ลอกทุกอย่างลงไปนะครับ เป็นคำตอบของคำถามข้อนี้ครับผม โดยก็เริ่มมาจากถ้าเราพูดถึงอวัยวะสืบพันธุ์แล้วเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่า อะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ วัยที่จะเข้าสู่วัยหนุ่มสาวที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์หรือก็คือเป็นวัยที่เจริญเติบโตเต็มที่ก็คือในเพศชายก็คือมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยหลั่งออกมา เลยทำให้เราเนี่ยกลายเป็นหนุ่มเต็มตัวนั่นเองครับ ส่วนเพศหญิงก็คือมีฮอร์โมนเพศหญิงที่ชื่อว่าอีสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเนี่ยหลั่งลงออกมาที่ทำให้กลายเป็นสาวนั่นเองครับผม ซึ่งก่อนอื่นเราก็จะมาดูระบบสืบพันธุ์ก็คืออวัยวะสืบพันธุ์กันก่อนนะครับ เพศหญิงจะมีอวัยวะสืบพันธุ์ก็คือเป็น รังไข่ที่ทำหน้าที่ในการผลิตเซลล์ไข่ ซึ่งเซลล์ไข่นี้ก็คือจะไปทำการผสมกับอสุจิให้เกิดเป็นการปฏิสนธิใช่ไหมครับ แล้วก็เกิดเป็นการตั้งครรภ์ แล้วก็จะมีท่อนำไข่ที่เมื่อเกิดการตกไข่เนี่ย ท่อนำไข่นี้ก็จะนำไข่ที่ทำการผสมกับอสุจิแล้วเนี่ยไปฝังตัวที่มดลูกครับผม โดยเปลี่ยนจาก ไข่กับอสุจิผสมกันก็เป็นไซโกตแล้วก็กลายเป็น embryo ในระหว่างที่กำลังนำไปในท่อนำไข่ ซึ่งก็คือเกิดจากการที่แบ่งเซลล์แบบทวีคูณนั่นแหละครับ แล้วก็ไปฝังตัวที่ปากมดลูกครับผม แต่ถ้าเกิดว่าไม่เกิดการผสมไม่เกิดการปฏิสนธิเนี่ยก็จะเกิดออกมาผนังมดลูกจะหลุดลอกออกมากลายเป็นประจำเดือนแทนครับผม นี่ก็คือระบบอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ ก็มีมดลูก มีปากมดลูก มีช่องคลอด อันนี้พี่วาดแค่ฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งเองก็คือสมมาตรก็คือเป็นเหมือนกันเลยครับผม เราก็สามารถพอแล้วก็วาดตามได้เลยนะครับ ทีนี้ก็จะมาถึงอวัยวะของระบบสืบพันธุ์เพศชายครับผม อวัยวะของระบบสืบพันธุ์เพศชายเนี่ยเผื่อน้องๆคนไหนยังพอดไม่ทันนะครับ นี่ครับสามารถพอดแล้วก็วาดได้เลยครับผม นี้จะเป็นอวัยวะของระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วยเหมือนกันครับ มีอัณฑะที่ทำหน้าที่ผลิตอสุจิ เหมือนกับรังไข่ที่ทำหน้าที่ผลิตเซลล์ไข่เมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ แล้วก็มีท่อนำอสุจิครับผม มีท่อนำอสุจิที่ถ้าเปรียบกับเมื่อกี้ก็คือเปรียบเสมือนกับเป็น นี่ครับท่อนำอสุจิ ถ้าเปรียบกับเมื่อกี้ก็คือจะเปรียบเสมือนกับเป็น ท่อนำไข่ใช่ไหมครับที่นำไข่ไปที่ มดลูกส่วนของอัณฑะเนี่ยก็จะคือจะผลิตอสุจิแล้วก็ มีท่อนำอสุจิเนี่ยนำไปผสมกับท่อปัสสาวะเพื่อให้ออกไปจากองคชาตได้นั่นเองครับ แล้วก็จะมีกระเพาะปัสสาวะครับผมที่จะอยู่ในระบบใกล้ๆกันเลยแล้วก็จะมีท่อปัสสาวะที่ออกมาจากกระเพาะปัสสาวะซึ่ง ท่อนำอสุจิเองก็จะมาที่ท่อปัสสาวะเพราะว่าจะออกไปจากองคชาตหรือคืออวัยวะของเพศชายครับผม ซึ่งก็จะมี ต่อมมีท่ออีกมากมายที่จะมาที่ท่อปัสสาวะเพื่อที่จะทำให้สามารถที่จะเป็นการสืบพันธุ์ได้อย่างเช่นต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิซึ่งก็อยู่บริเวณกระเพาะปัสสาวะเหมือนกันก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับผมนี่เลยครับต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ก็คือจะสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิเข้ามาแล้วก็ส่งเข้าไปที่ท่อปัสสาวะเหมือนกันไม่อย่างนั้นแล้วก็อสุจิที่อยู่ที่ท่อปัสสาวะเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ครับผม แล้วก็มีต่อมลูกหมากที่อยู่บริเวณล่างลงมาจาก กระเพาะปัสสาวะนั่นเองครับผม ซึ่งน้องก็อาจจะเคยได้ยินคำว่ามะเร็งต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมก็คือต่อมลูกหมากตัวนี้นั่นเองซึ่งต่อมลูกหมากเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการส่งท่อไปที่ตัวท่อปัสสาวะเช่นกันโดยทำหน้าที่ในการปรับสภาพความเป็นกรดด่างในอวัยวะเพศหญิงนะครับเมื่อมีเพศสัมพันธ์นั่นเองครับผมทีนี้ก็จะเป็นต่อมคาวเปอร์ครับผมเป็นต่อมเล็กๆที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยครับต่อมเล็กๆก็คือต่อมคาวเปอร์นี้จะทำหน้าที่ในการสร้างน้ำหล่อลื่นแล้วก็ให้หลั่งออกไปพร้อมกับตอนที่อสุจิหลั่งเหมือนกันครับเพื่อที่จะทำการที่จะสามารถที่จะส่งอสุจิเข้าไปสู่อวัยวะเพศหญิงได้อย่างปลอดภัยครับผมก็จะมีต่อมคาวเปอร์ที่สร้างน้ำหล่อลื่นครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็คืออวัยวะเพศชายก็คือจะประกอบไปด้วยตามนี้เลยครับก็คือมีอัณฑะที่ทำหน้าที่ผลิตอสุจิแล้วก็ผ่านไปทางท่อนำอสุจิแล้วก็มีต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิที่ส่งมาด้วยมีต่อมลูกหมากที่ส่งการที่ทำให้ปรับสภาพความเป็นกรดด่างแล้วก็มีต่อมคาวเปอร์ที่สร้างน้ำหล่อลื่นมีแล้วก็ทุกอย่างนะครับจะผ่านท่อปัสสาวะไปที่องคชาตแล้วก็ส่งออกไปครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายและก็เพศหญิงน้องสามารถพอดไว้แล้วก็วาดตามเขียน รายละเอียดของอวัยวะต่างๆตามได้เลยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการมีประจำเดือนของเพศหญิงนะครับการมีประจำเดือนของเพศหญิงเนี่ยจะเป็นรอบ 28 วันนะครับผมซึ่งการมีประจำเดือนจริงๆแล้วก็คือการหลุดลอกของผนังมดลูกนั่นเองครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการหลุดลอกของผนังมดลูกก็คือจะมีไซเคิลตามนี้เลยครับก็คือเมื่อผนังมดลูกเนี่ยมีขนาดใหญ่มากที่สุดไซเคิลก็คือมีรอบนะครับรอบ 28 วันตามนี้ก็คือเมื่อผนังมดลูกเนี่ยใหญ่มากที่สุดครับก็จะทำการหลุดออกไปก็นี่นะครับทำให้เนี่ยกราฟนี้คือแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของผนังมดลูกและกราฟบนแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะครับเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของผนังมดลูกก่อนในวันที่มีประจำเดือนก็คือผนังมดลูกนั้นได้ขยายได้หนาตัวมากที่สุดแล้วก็เลยหลุดลอกออกไปก็เลยผนังมดลูกก็เลยกลับไป ที่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แล้วก็ค่อยๆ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 หนาตัวขึ้นหนาตัวขึ้นจนมาถึงหนาตัวมากที่สุด แล้วก็หลุดเป็นประจำเดือน แล้วก็วนแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาครับผม ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็คือการที่มีฮอร์โมนอีสโตรเจนเนี่ย เพิ่มมากขึ้นหรือโปรเจสเตอโรนเพิ่มมากขึ้นทำให้ผนังมดลูกเนี่ยหนาตัวมากขึ้นครับ โดยจะมีอีกอย่างหนึ่งคือการตกไข่ที่ทำให้เนี่ยพร้อมที่ทำให้สามารถที่จะพร้อมที่จะผสมกับอสุจิได้ครับ ก็คือเป็นวันที่ 14 ของรอบเดือนนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีประจำเดือนในวันที่ 1 ก็จะมีการตกไข่ในวันที่ 14 ก็แสดงว่าวันที่ 14 เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็คือสามารถที่จะเกิดการปฏิสนธิได้มากครับผม เพราะและการตกไข่เนี่ยจะเกิดหลังจากที่ฮอร์โมนอีสโตรเจนเนี่ยสูงที่สุดครับผมดังนี้เลยครับ แล้วพอเรามาดูที่ฮอร์โมนนะครับ ระหว่างรอบเดือนกับความสัมพันธ์ระหว่างฮอร์โมนอีสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะเหมือนกับเป็นลูกน้องของฮอร์โมนอีสโตรเจนครับผมเพราะว่าจะเห็นเลยนะครับว่าฮอร์โมนอีสโตรเจนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นก่อน แล้วฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยถึงจะเพิ่มสูงขึ้นตาม ซึ่งเมื่อฮอร์โมนทั้งสองเนี่ยกลับเข้าสู่ปกติ หรือก็คือไม่เกิดการปฏิสนธิเนี่ยก็คือจะมีการหลุดลอกออกของผนังมดลูกเกิดเป็นประจำเดือนนั่นเองครับผมสามารถลอกตามได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องราวของการมีประจำเดือน ต่อไปก็คือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพร่างกายและก็จิตใจของเพศหญิงและก็เพศชายนะครับผม โดยสภาพจิตใจเนี่ยจะเหมือนกันทั้งในเพศหญิงและเพศชายเลยครับ เมื่อมีฮอร์โมนเพศหลั่งออกมามากเนี่ยจะทำให้มีอารมณ์ฉุนเฉียวง่าย อารมณ์อ่อนไหวง่าย โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยที่ยิ่งเวลาที่มีประจำเดือนเนี่ยก็ยิ่งจะทำให้อารมณ์เนี่ยอ่อนไหวง่ายฉุนเฉียวง่าย เพราะว่ามีฮอร์โมนพวกนี้ครับผม แล้วทีนี้เกี่ยวกับสภาพร่างกายล่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ในผู้หญิงเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตที่เร็วกว่าผู้ชายครับผม จึงจะเห็นได้ว่าผู้หญิงเนี่ยบางคนก็จะสูงกว่าในช่วงวัยนี้ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทั้งผู้ชายผู้หญิงก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาพร้อมๆกันทำให้เดี๋ยวผู้ชายก็จะค่อยๆสูงขึ้นตามมาทันเองครับผม โดยผู้หญิงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็เช่น มีเสียงแหลมเล็ก มีสิวจากผิวหน้าที่มัน มีสะโพกผาย มีเต้านมขยาย มีขนขึ้นบริเวณรักแร้และอวัยวะเพศ แล้วก็มีประจำเดือนครับผม สามารถจดตามได้เลยนะครับ พอแล้วก็จดตามเลยครับผม ส่วนผู้ชายนั้น เมื่อเติบโตก็คือ เหมือนกันครับ แค่อาจจะช้ากว่าผู้หญิงเล็กน้อย ก็คือพอเทสโทสเตอโรนมีมากแล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงดังนี้ครับผมก็คือจะมีเสียงแตกหนุ่ม มีสิวจากผิวหน้าที่มันเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ มีหนวดเครา มีขนขึ้นบริเวณรักแร้กับอวัยวะเพศ อันนี้ก็คือเหมือนกับผู้หญิงเลยใช่ไหมครับ แต่ผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีขนที่น้อยกว่าตามฮอร์โมนเพศที่แตกต่างกัน แล้วก็จะมีเหงื่อออก แล้วก็มีกลิ่นตัวครับผม เหงื่อที่ออกเนี่ยอาจจะมีกลิ่นตัว มีไหล่ผาย มีน้ำอสุจิครับผม ซึ่งเราจะทำยังไงดีครับกับการปรับตัวสำหรับการที่มีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ก่อนอื่นเลยก็คือเราจะต้องเข้าใจก่อนครับว่าการเปลี่ยนแปลงพวกนี้เป็นเรื่องปกติ ถ้าลองสอบถามจากผู้ใหญ่เนี่ยพ่อกับแม่หรือครูที่เคยผ่านมาก่อน ขอคำแนะนำว่าต้องทำยังไง เขาจะบอกเองครับว่าเป็นเรื่องปกติครับสำหรับเรื่องพวกนี้สำหรับน้องๆที่พอดไม่ทันนะครับ เขาจะบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกติครับผม แล้วก็เราก็ต้องทำความสะอาดร่างกายเช้าเย็นใช้โฟมล้างหน้าให้สะอาดเพื่อไม่ให้เกิดสิว และนอนให้เพียงพอ เพราะเวลาที่เรานอนเนี่ยก็จะมีโกรทฮอร์โมนหลั่งออกมาทำให้เราเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้อย่าง เพียงพอครับผม หรือถ้าเป็นในผู้ชายก็อาจจะใช้โรลออนในการดับกลิ่นกายนะครับผม ถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้ดูรอบเดือนให้ดีครับ นับรอบเดือน 28 วันให้ดี แล้วก็พกผ้าอนามัยนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางในการดูแลร่างกายตนเองครับ สามารถพอแล้วก็จดตามได้เลยครับผม แล้วก็ไม่ต้องอายนะครับ ถ้าเกิดมีเพื่อนแซวก็ให้บอกเพื่อนไปเลยว่าทุกคนเองก็เป็นเหมือนกัน แค่เราเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่กว่า จริงๆควรจะยืดอกภูมิใจนะครับ ว่าเนี่ยเราโตเป็นผู้ใหญ่เร็วกว่าคนอื่นครับผม ทีนี้ก็จะเป็นเมื่อเกิดการ ก็จะเป็นพอเกิดการตกไข่แล้วในวันที่ 14 ของรอบเดือน และพออสุจิเนี่ยออกมาจากท่อนำอสุจิแล้ว ก็อาจจะเกิดการปฏิสนธิได้ครับ ก็คือเมื่อไข่เนี่ยผสมกับอสุจิก็จะเกิดเป็นไซโกตครับผม ไซโกตเนี่ยจะเพิ่มจำนวนแบบทวีคูณเป็น 2 เซลล์ 4 เซลล์ไปต่อเรื่อยๆจนกลายเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียกว่า embryo เจริญไปเรื่อยๆจนเป็นฟีตัสครับผม ซึ่ง embryo นี้ก็จะไปทำการ เกาะอยู่ที่ผนังมดลูกที่หนาตัวขึ้นนั่นเองครับ นั่นก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องมีประจำเดือนทำไมผนังมดลูกถึงต้องหนาตัวขึ้น เพื่อรองรับการฝังตัวของ embryo ที่ผนังมดลูกนั่นเองครับ เพื่อให้เจริญเติบโตต่อไปเป็นทารกในครรภ์ต่อไปครับผม สำหรับอายุครรภ์ปกติก็คือ 40 สัปดาห์ หรือคือประมาณ 280 วันหรือ 9 เดือนนะครับ โดยนับจากครั้งที่มีประจำเดือนครั้งสุดท้าย เพราะเมื่อมีประจำเดือนครั้งสุดท้ายก็คือเมื่อผนังมดลูกหลุดลอกออกไปแล้ว ที่ผนังมดลูกไม่หลุดลอกออกไปอีก ก็เพราะว่าเกิดการฝังตัวของ embryo แล้วนั่นเองครับ อย่างที่ได้บอกไป ผนังมดลูกจึงไม่หลุดลอกออกแล้ว จึงไม่เกิดประจำเดือนแล้ว แต่ว่าการไม่เกิดประจำเดือนหรือการที่ประจำเดือนมาช้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากการตั้งครรภ์เสมอไปนะครับ อาจจะเกิดจากการที่ฮอร์โมนเพศผิดปกติ หรืออาจจะเกิดจากการที่ช่วงนั้นเครียดหรือเปล่า ช่วงนั้นสุขภาพไม่ดีหรือเปล่า หรือช่วงนั้นนอนไม่พอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ แล้วก็ไปสอบถามคุณหมอได้ครับผม ทีนี้ก็จะมาถึงเรื่องของการคุมกำเนิดนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะพอดไม่ทันนะครับ ทีนี้ก็อาจจะมาถึงเรื่องของการคุมกำเนิดนะครับ โดยการคุมกำเนิดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นการคุมกำเนิดแบบชั่วคราว และการคุมกำเนิดแบบถาวรครับ โดยการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวเนี่ยอาจจะคุมกำเนิดได้ก็คือแบบธรรมชาติ โดยถ้ายังไม่ตกไข่ก็คือจะไม่เกิดการปฏิสนธินะครับ โดยก็จะเป็นก่อนและหลังมีประจำเดือน 7 วัน จากที่ได้เห็นไปในกราฟแล้วว่าการตกไข่ก็คือวันที่ 14 การมีประจำเดือนก็คือวันแรก เพราะฉะนั้น 7 วันหลังจากมีประจำเดือนหรือ 7 วันก่อนมีประจำเดือนก็คือจะปลอดภัยครับผม แต่เอาจริงๆวิธีนี้คือไม่น่าเชื่อถืออย่างรุนแรงเลยนะครับผม เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าการมีประจำเดือนหรือการตกไข่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากฮอร์โมนเพศที่เปลี่ยนแปลงไป จึงไม่สามารถเชื่อถือวิธีการนี้ได้ครับผมต่อไปก็คือเป็นการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดนะครับ ซึ่งมียาเม็ดคุมกำเนิดแบบธรรมดา ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฉุกเฉิน หรือยาแบบฝังคุมกำเนิดนะครับผม ซึ่ง วิธีนี้ก็จริงๆแล้วควรจะเก็บไว้เป็นวิธีสุดท้าย อย่างเช่นวิธีฉุกเฉิน ก็คือเป็นยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉิน เพราะว่าการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดก็คือเขาจะไปเปลี่ยนแปลงที่ฮอร์โมนในร่างกายของเพศหญิงนะครับ ซึ่งอาจจะมีทั้งผลดีก็คือเป็นการคุมกำเนิด แต่ก็อาจจะมีผลเสียที่ฮอร์โมนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติ หรือลดลงมากกว่าปกติก็ได้ครับ สามารถพอแล้วก็จดตามได้เลยนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือเป็น ชั่วคราวนะครับ ก็คืออย่างเช่นการใช้อุปกรณ์ชั่วก็คือเป็นการใช้อุปกรณ์ครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็คือไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ก็คือเป็นวิธีการที่แนะนำนั่นเองครับ ก็คือการใช้ถุงยางอนามัย ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะครับ ในการที่จะใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าไม่มีการป้องกันหรือไม่มีการใช้ถุงยางอนามัย ก็คือไม่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์เลยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์เนี่ยถึง 80% เลยทีเดียว ซึ่งไม่เหมาะอย่างมากเลยครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ซึ่งอาจจะทำให้เสียทั้งอนาคต แล้วก็เสียทุกๆอย่างได้เลยครับผม เพราะการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าจะไปทำแท้งจากการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ก็คือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดผลเสียต่อชีวิต เช่นการที่ หมอเนี่ยอาจจะไม่มีฝีมือ เพราะว่าการตั้งครรภ์ก่อนการทำแท้งเนี่ยจะไปทำแท้งในโรงพยาบาลไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ต้องไปทำแท้งเถื่อน ซึ่งอาจจะเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ตายได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่ดีที่สุดก็คือจะต้องป้องกันทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์โดยการใส่ถุงยางอนามัยนะครับผม แล้วก็การทำหมันการทำการคุมกำเนิดถาวรก็คือการทำหมัน เช่น ผู้ชายก็ตัดท่อนำอสุจิ ผู้หญิงก็คือตัดท่อนำไข่ครับ เพราะว่าเป็นทางที่จะนำอสุจิเนี่ยออกไปสู่ภายนอก ส่วนท่อนำไข่ก็คือเป็นการตัดเส้นทางที่อสุจิจะมาถึงไข่ที่ตกลงมาที่ท่อนำไข่นั่นเองครับผม นี่เลยครับก็คือทั้งหมดของบทเรียนนี้ที่ได้เรียนไปนะครับผม ก็คือเนี่ยครับอย่างเช่นถ้าเป็นในท่อนำอสุจิก็คือถ้าเราตัดตรงนี้อสุจิก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้ ส่วนถ้าเป็นท่อนำไข่ก็คือถ้าเราตัดตรงนี้อสุจิก็ไม่สามารถจะเข้ามาผสมกับไข่ที่ตกลงมาบริเวณนี้ได้ครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับข้อมูลทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้ไปในครั้งนี้ก็ เริ่มจากอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงมีอะไรบ้าง อวัยวะสืบพันธุ์เพศชายมีอะไรบ้าง แล้วการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของคนเป็นยังไง การมีประจำเดือน เป็นยังไง ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงยังไง ตกไข่วันที่เท่าไหร่นะครับผมเราสามารถนับวันตกไข่กับวันที่มีประจำเดือนได้ยังไงนะครับแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายในเพศชายเป็นยังไงการเปลี่ยนแปลงของจิตใจที่จะอารมณ์ร้อนอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายก็ทำให้เราสามารถที่จะยอมรับแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวได้ครับผม แล้วการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเพศหญิงเป็นยังไง แล้วเมื่อเกิดการปฏิสนธิเนี่ย การตกไข่อะไรจะเป็นยังไง แล้วเมื่อร่างกายเปลี่ยนแปลงดังนี้แล้วเราจะมีการดูแลร่างกายของเรายังไงทำความสะอาดทุกวันใช้โฟมล้างหน้าเพื่อไม่ให้เกิดสิวใช้โรลออนในการดับกลิ่นสอบถามผู้ใหญ่การมีประจำเดือนก็คือพกผ้าอนามัยในทุกครั้งที่มีรอบเดือน28วัน แล้วการปฏิสนธิเกิดจากอะไรนะครับผม มีการพัฒนาไปเป็น embryo ไปเป็นฟีตัสได้ยังไงฝังตัวที่ผนังมดลูกแล้วจะทำให้ไม่เกิดประจำเดือนอีกต่อไปเพราะว่าผนังมดลูกจะไม่หลุดลอกออกมาแล้วนะครับ แล้วการคุมกำเนิดก็คือมีการคุมกำเนิดชั่วคราวและก็ถาวรนั่นเองครับโดยการคุมกำเนิดก็คือต้องใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่ามีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเนี่ยอนาคตทั้งอนาคตก็จะเสียไปเลยนะครับการจะอยู่ในสังคมเนี่ยก็จะอยู่ได้ยากเพราะว่าก็จะมีคนดูถูกว่าทำไมถึงตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรล่ะเวลาที่การเรียนก็จะหยุดลงนะครับโดยเฉพาะในเพศหญิงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารักจริงๆก็คือไม่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์หรือควรที่จะป้องกันทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะครับเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เมื่อเราพร้อมแล้วจึงจะมีเพศสัมพันธ์ที่จะให้กำเนิดทายาทซึ่งถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยการดูแลอะไรก็จะเป็นไปได้อย่างถูกต้อง เหมือนกับที่พ่อกับแม่ดูแลพวกเรานั่นเองครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ขอจบสำหรับข้อนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคำถามข้อนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมถ้ามีอะไรสงสัยสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน สวัสดีครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ประสบการณ์